ความสำคัญและการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันแม่สำหรับวันนี้คุณครูแนนจะสอนเรื่องความสำคัญของวันแม่ ความสำคัญของวันแม่คืออะไรแม่มีความสำคัญต่อเราอย่างไรคะเด็กๆทราบไหมคะถ้าไม่ทราบคุณครูแนนจะสอนให้ฟังนะคะให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ วันแม่เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะต้องระลึกถึงพระคุณของคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดผู้เลี้ยงดูแม่ของแผ่นดินแม่เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเพราะแม่คอยอุ้มชูเลี้ยงดูเราตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่คอยทนุถนอมเราได้เป็นอย่างดีค่ะ การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ เด็กๆจะมีวิธีปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ได้อย่างไรบ้างคะไหนเด็กๆลองบอกครูแนนสิคะ ถ้าไม่รู้คุณครูแนนจะบอกให้ฟังนะคะหนึ่งเราควรจะทำไมคะบอกรักคุณแม่เด็กๆกล้าบอกรักคุณแม่ไหมคะการบอกรักคุณแม่ก็เป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งเช่น หนูรักแม่นะคะ หรือ ผมรักคุณแม่ครับเด็กๆสามารถบอกได้ไหมคะถ้าเด็กๆสามารถบอกได้คุณแม่จะชื่นใจมากเลยค่ะ วิธีที่สองสำหรับการแสดงความรักต่อแม่หรือการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ก็คือ การกอดแม่เด็กๆเคยกอดคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ เคยใช่ไหมคะถ้าคนไหนไม่เคยกอดให้ลองไปกอดคุณแม่สิคะจะได้รู้สึกว่าอบอุ่นมากเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่นมากเลย สาม เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่สั่งสอน ไม่ดื้อเป็นเด็กดีเมื่อคุณพ่อคุณแม่บอกอะไรเราก็ควรทำไมคะฟังค่ะไม่เถียงคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ไม่ตีคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเราจะต้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ สี่ เราต้องช่วยเหลือตนเองได้เช่นอาบน้ำแต่งตัวใส่เสื้อผ้าด้วยตนเองหรือถ้าเรามีน้องเราต้องช่วยดูแลน้องช่วยเหลือน้องช่วยแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือการดูแลน้องนั่นเองค่ะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันจะต้องแสดงความรักต่อน้องแล้วก็คุณแม่นะคะ ห้า เด็กๆจะต้องช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้ไหมคะ สามารถทำอะไรได้บ้างง่ายๆ เช่น ช่วยคุณแม่กวาดบ้าน ช่วยคุณแม่ถูบ้าน ช่วยคุณแม่ล้างจานพลาสติกง่ายๆ ไม่ล้างจานกระเบื้องที่แตกได้ หรือช่วยล้างแก้วพลาสติกได้ ช่วยคุณแม่เก็บจานไปวางในที่สำหรับที่ล้างจาน หรืออาจจะช่วยงานรดน้ำต้นไม้ เด็กๆก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะ งานบ้านยังมีอะไรอีกมากมายที่เด็กๆสามารถช่วยได้ อะไรที่เด็กๆช่วยได้ก็ควรจะช่วยนะคะ หก ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ที่การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ก็คือ เด็กๆทำการ์ดอวยพรค่ะทำการ์ดอวยพรแล้วสามารถวาดรูปหรือหาสิ่งสวยงามมาแปะลงในกระดาษแล้วทำเป็นการ์ดพับครึ่ง แสดงความรู้สึกลงไปเขียนความรู้สึกผ่านรูปภาพค่ะ ถ้าเด็กๆยังเขียนหนังสือไม่เป็นให้เด็กๆวาดรูปภาพเช่นวาดตัวเรากับคุณแม่กำลังกอดกัน หรือตัวเรากับคุณแม่กำลังไปเที่ยวกัน แล้วก็เขียนให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้คำอวยพร เราจะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ หรือเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วนำการ์ดนี้ไปส่งให้คุณแม่ แล้วก็บอกความรู้สึกเช่น หนูรักแม่นะคะ ผมรักแม่ค่ะ ขออภัยค่ะ ผมรักแม่ครับ แม่ผู้ชายพูดค่ะไม่ได้นะคะ ต้องผมรักแม่ครับ หนูรักแม่ค่ะ หนูจะช่วยเหลืองานคุณแม่ค่ะ ผมจะช่วยเหลืองานคุณแม่ครับ หรือผมจะเป็นเด็กดีครับ ไม่ดื้อไม่ซนครับ อ่ะให้เด็กๆอธิบาย บอกความรู้สึกคุณแม่ไปเลย แล้วก็วาดภาพลงในการ์ดด้วยนะคะ สามารถแสดงความรักได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ